กราบสวัสดีครับพ่อแม่น้อง พบกับจ้องหนุ่มอีสานอินดี้พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องวันนี้ สิพาพ่อพี่น้องมาเอามิมครับที่บ้านเอาเบิ่งพ่อบ้านเอามิมพี่น้อง พี่บ้านกับผู้ซอยเอามิม สิม่วนเท่าไหร่มาติดตามพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะมาติดตามพี่น้องเงาเลย ตั้ง พี่น้องพี่น้อง มาเอามิมพี่น้องมาเอามิม มาเอามิมพี่น้อง
บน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  บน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  บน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 ห้องบนบนไปไฟเร็ว
บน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  บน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  บนบนบน
บนบนบนแอบถ่ายโอ้ย ไม่ขังมันเนาะ ไม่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 ฮะ
ฟันเอาไม้พุ่น
บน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  แต่กับฟันหล่นบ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 นฟันหล่นน่ะบนบนน่ะฟันหล่นยับยับยับจับหล่น ฟันงานหน่อยเนอะบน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  ฟันงานเถิงผมจะฟันงานนี่ฟันงานหน่อยแม่พยาพันพุ่นถ้าแม่เพิ่นเดี๋ยวขาได้แม่ง่ายหน่อยเถิงแม่ งานเถิง ฟันฟันฟันอีกบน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  บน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 ฟันฟัน มันเป็นอย่างเราบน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  บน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 ฟันก็บ่ขาดย้อน บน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  บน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 
ที่เห็นมีงามนี่ไง
คืออยู่ ไปฟันไปฟันไปฟันงานหน่อยเห็นบนนั้น บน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 
มันแตกแล้วมันก็หนี
บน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  บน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  บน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  บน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  บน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 เห็นป่ะ บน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  เอาไปเอาไปบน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  บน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 
พี่น้องเอ้ย รังมิ้มขวางตะเว็นเอายากคัก ต่างคนก็ต่างหนีไผหนีมันพี่น้องเอ้ย มิ้มไล่ตอดพี่น้อง แต่ก็บ่หลาบบ่จืดพี่น้องเนาะ มารอบใหม่บาด มาเวียนเอาอีก รอบที่สามนะพี่น้อง ว่าสิไปได้อีกบ่ มาลุ้นนำกันยาวๆพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาได้บ่รังนี่ครับ เขาเจ้าสูบยาเป่าใส่ดิ เขาเขาสูบยาตัดเอาโลดเลยสูบยาแล้ว เป่าใส่ก็ตัดเอาโลด หือ ดีพวกใหม่เลยพี่น้อง หือ ก็ หัวน้ำมันก็ใหญ่ นั่นเทิงๆนั่นนั่นเหลืองๆนั่น มันมีหัวน้ำมันอยู่
มีน้ำมีน้ำ
พี่น้องเอ้ย หลังจากวนเวียนเอาอยู่สามสี่รอบเนาะพี่น้อง จั่งได้มารังพี่มิ้ม รังบักใหญ่เลย อ่ะ พ่อใหญ่ผู้ซอยนะพี่น้อง เพิ่นไปตัดเอา เหลือแต่น้ำผึ้งพี่น้อง เหลือแต่น้ำหวานมัน ตัวรังจักโยดไปไสนะพี่น้อง โอ้หัวน้ำใหญ่แท้
บ่ได้ยินบ่เอาจานมาใส่จานมาใส่ จานมาใส่จานมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ท่านรับจานเลย
จานมาจานมา เอาจานมาใส่
นั่นจาน
ปาดหัวน้ำบักใหญ่เลยพี่น้องไป
กินบ่นี่
หัวบักใหญ่เลย
แต่บ่
ได้แต่หัวน้ำพี่น้อง
ด่างมันบ่มากมันดีอยากไป
อืมแต่ว่าน้ำหวานหลาย
น้ำไหลอ่อยน้ำไหลอ่อยบ่
ๆปีนก็ได้ปีนเรื่องโอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยหัวน้ำพี่น้อง
อันนี้ฝีมือของผู้สุดท้ายว่าซั่น บอกแล้วบอกเขา
มิ้มหั่งนี่พี่น้อง ตัดสินใจอยู่สี่เทียพี่น้องจะได้
กูตัวท่าคนเดียว
แดดออกแล่นเข่าอยู่
คันเห็นหงขาดแต่บัดแรกคุณ
บุ้ย
นี่ว่ามันใสๆว่าที่ซองสอดมันบ่แม่นหามัน
หนาตึงบ่
คือไปมืดตึ๊บเลยบ่เห็น
เอาไหม กินไหม หวานพี่น้อง
หวาน
นี่
แก้เบาหวานนี่
หวานเนาะ
แต่แซ่บเอาข้าวเผานี่เหนียวตุ๋ยเนาะ ตุย ฮ้อนๆบาดนี้กินพี่น้องเอ้ยแซ่บตัวนาย
ไอ้กินแบบนี้ท่า
ทั้งมิมสดๆพี่น้องแม่ตั้งแต่ยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับ
กินหลายมันแหดคอเลย
สดอีหลีพี่น้อง
ตัวจะไล่วะ
สดๆมาจากป่าจากไร่เลย น้ำหวานนี่
พอแล้ว
กำลังไหล กำลังเยิ้มเพื่อนๆดู
ทุกอย่างมาใส่ทุกอย่างมาใส่จะบอก
น้ำหวานกำลังเยิ้มเนาะ เอาไปไอเฮ็ดยาพี่น้อง ไปเฮ็ดยา
มักจะด่างมัน
อีกออกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำเนี่ย
นอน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 แข้งนะ
จะไปรูดจะไปรูดจะไปรูดเอาไปจังซั่นไปรูดเอาไปจังซั่นไปรูดจะไปรูด
น้ำมันออกสักวัน
นี่คิดปลายมันออกนะคิดปลายไม่นะ
เนาะเออจะไปดีๆจะไปดีๆเอาขึ้นที่สูง
อ๋อ
นี่ อีกอีก
อืมโอ้ เอาแม่น้ำเพิงเทละยศของน้ำเพิงเนาะคุณ เอาคุณ
เอาข้างเขา
เออ เอาพี่น้อง
ของแท้ได้พี่น้อง
แต่ละยศของน้ำเพิงเขาเอิ้นนี่เนาะ
อันนั้นใส่แห้งคักได้ถั่ว
อืม
บีบักพริก
พี่น้อง
ใส่ข้ามเขา
เพิ่งพยาพัฒน์แล้วกินน้ำเพิงพี่ตาแสบว่าพี่น้องไอ้มีกินเพิง
จำบ่แม่นเด้อ
แสบปันมีกินเพิงมา
ขวัญขวัญ กินกินมีมือเฮ้ย
เอ้ย
เอาว่าน้ำมีเอาว่า
แซ่บคักหวานครับพี่น้องเอ้ย
เอาว่ามีเอาว่า
พี่น้องสุดท้ายนี่ก็ ผมสิขอไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะในคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้กันครับ สวัสดีครับผม